สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Millionaire On Air ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปพูดคุยกับนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จจากหลากหลายวงการค่ะ คุณผู้ชมคะ เทปของวันนี้นะคะ ดิฉันว่าใครที่เป็นผู้หญิงพลาดไม่ได้ค่ะ เพราะดิฉันจะพาไปพูดคุยกับผู้หญิงเก่งค่ะ ที่ต้องบอกว่าเธอเป็นแม่ลูกสอง แต่ไม่ได้เป็นแค่แม่บ้านธรรมดานะคะ ยังคงที่จะมองหาธุรกิจเพื่อปลดล็อกชีวิตให้กับครอบครัวค่ะ ดิฉันขอต้อนรับค่ะ คุณธนัทสรนะคะ พิกุลผลหรือว่าคุณหนิงนะคะ นักธุรกิจระดับ Diamond นะคะ บริษัท แอมวิช ยูนิเทค จำกัด สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหนิงค่ะ เป็นไงบ้างคะตอนนี้
ก็โอเคเลยค่ะ <chuckles>
<laughs> คุณแม่ลูกสองเหนื่อยแค่ไหน
ก็ต้องบอกว่าหนักหนาเอาการเลยนะคะก็บทบาทของความเป็นแม่นี่ก็อยู่ที่ผู้หญิงเลย
ค่ะ ใช่ แต่เป็นผู้หญิงเก่ง ไม่หยุดอยู่แค่การเป็นคุณแม่ลูกสองทำไมคะ
แน่นอนค่ะ คือวันนี้ค่ะจริงๆแล้วต้องบอกว่าคือเรารู้ว่าตัวเรามีศักยภาพ แล้วอดีตเราก็เคยทำงานประจำมาก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อาอยู่ในในตำแหน่งผู้จัดการเนาะแต่ว่าพอเวลาผ่านไปอะค่ะเรารู้ว่าการที่เป็นพนักงานประจำเนี่ยเราไม่มีเราไม่มีอิสรภาพทางด้านเวลาแน่นอน เลยทำให้เราตัดสินใจอะค่ะที่จะลาออกจากงานประจำมาเพื่อให้เวลาเกือบทั้งหมดกับ
ค่ะ ค่ะ
กับลูกค่ะ แล้วก็มองหาธุรกิจนะคะที่เป็นธุรกิจของเราเองแต่เงื่อนไขอย่างหนึ่งเลยก็คือเงื่อนไขด้านเวลา
อืม ค่ะ ค่ะ
เราต้องมีเวลาให้ลูกอะค่ะ
เพราะเรามีลูก แล้วตอนนั้นเรามองหาธุรกิจอะไรอะที่จะทำให้เราเลี้ยงลูกก็ได้ แล้วก็สามารถทำงานไปได้ได้เงินด้วย
ค่ะ
หายากไหม
ก็ต้องบอกว่าเราก็ลองผิดลองถูกมาก่อนนะคะเคยไปจับธุรกิจเกี่ยวกับออนไลน์มาก่อนนะคะ
ค่ะ
ก็คือขายของสต็อกของแพ็คของส่งของอะค่ะ
อ่ะ
แต่ประเด็นคือสินค้าที่เราขายเนี่ยเป็นสินค้าในกระแส
โอเค
พอเป็นสินค้าในกระแสเนี่ยพอกระแส
ค่ะ
drop ลงปุ๊บเนี่ยค่ะเราต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่าย
อ่า
เกิดปัญหาสต็อกบวมค่ะ
โอเค
แล้วเราจริงๆพอขายดี
โอเค
เราก็ไม่มีเวลาอยู่ดีค่ะ
ค่ะ
เพราะเราต้องแพ็คของส่งของ
อ๋อ คือที่เขาบอกว่าเป็นการขายออนไลน์ อันนี้ขายดีขายดีได้หลักแสนมันได้จริง
มันได้จริงค่ะ
แต่ลูกดิฉัน
ใช่เราก็ไม่มีเวลา
ก็ไม่มีเวลาเหมือนเดิม
และในช่วงที่กระแสตกอะค่ะ
ค่ะ
อ่าภาระอยู่ที่เรา
อะอย่างเช่นอย่างเช่นขายแอลกอฮอล์เนาะที่ผ่านมาแอลกอฮอล์นี่แบบว่าเยอะมาก
ใช่เลย ใช่ ขายดีมาก
ค่ะ แต่สุดท้ายตอนนี้พอทุกอย่างเริ่มเข้าที่ก็เริ่มสต็อกบวม
ใช่ถูกต้องค่ะ
อันนี้คือภาพให้เห็นภาพแบบนี้เลย
ชัดเจนมากๆค่ะ
ค่ะ แล้วทำไงอะคุณหนิง หลังจาก หลังจากนั้นมาเรา เราทำไงคะ พอเรา พอเราเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่ละ
เราเริ่มรู้สึกไม่ไม่ไปต่อค่ะกับธุรกิจนี้เราก็เลยเริ่มมองหาธุรกิจที่
ค่ะ อืม
มันมีไหมนะธุรกิจที่เราไม่ต้องใช้เวลา
ค่ะ
กับธุรกิจนี้เยอะแล้วที่สำคัญคือลงทุนต่ำ
ค่ะ ต่อมาเราเริ่มค้นหาต่อไป แล้วเป็นไงคะ
ถูกต้องแล้วก็มีโอกาสค่ะเขาเห็นมีเพื่อนดีกว่าค่ะคนนึงนะต้องบอกว่าโชคดีมากๆเขาเห็นความขยันของเราเดี๋ยวก็ขายของออนไลน์เดี๋ยวทำขนมเดี๋ยวทำนู่นทำนี่เขาเห็นเราเป็นคุณแม่ที่ขยันเขาเลยตัดสินใจมาเล่าโปรเจกต์
ค่ะ ค่ะ อ้าวค่ะ ค่ะ อ๋อ
โปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งให้เราฟังแต่เอาจริงๆนะคะ
ค่ะ
พอเรารู้ว่าเพื่อนเราอะค่ะทำธุรกิจเกี่ยวกับเครือข่าย
ค่ะ
ต้องบอกแบบนี้ดีกว่าเป็นในภาพใจเราเนี่ยคือลบมากติดลบมาก
อา ลบ
แต่เรารู้สึกว่าธุรกิจเครือข่ายไม่เหมาะกับเรา เพราะมันต้องตื้อง้อขอขาย แล้วเหมาะกับคนที่คุยเก่งเนาะ
อืม ค่ะ
เหมาะคนที่คุยเก่งเราไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ลุคของเราเลยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ยยังไงดีอะแต่พอเรามีโอกาสได้เข้ามาศึกษาจริงๆอะค่ะ
อา ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าจุดเด่นนะคะหรือจุดดีมันมีค่อนข้างเยอะ มันตอบโจทย์เรา
เยอะเลย
ใช่
ขอย้อนไปนิดหนึ่งก่อนว่า หลักการที่เราหาธุรกิจตอนนั้นคือลงทุนต่ำ
ใช่ลงทุนต่ำแล้วก็ต้องจัดสรรเวลาได้
จัดสรรเวลาได้ สอง หลักของความเป็นแม่เลย
ใช่แล้วค่ะ
และวันหนึ่งพอเราได้เริ่มฟังโมเดลธุรกิจใหม่ โปรเจกต์ใหม่แต่ดันเป็นธุรกิจเครือข่าย
ใช่ ใช่
ใช่ไหมคะ
ที่เราไม่ชอบเลย
ที่เราก็ฟังครั้งแรกก็คือติดลบ
ใช่ค่ะ
แล้วต่อไป
แต่เรามองที่ผลลัพธ์ของคนที่มาชวนค่ะ
อา
แล้วเรามองที่โมเดลค่ะปรากฏนะคะ
ค่ะ อืม
สิ่งที่เขาพูดก็คือ เธอลงทุนแค่ครั้งเดียว
ค่ะ
ที่เหลือกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ้าว เข้าข่ายกับหลักเกณฑ์
ถูกต้อง
ของเรา ลงทุนก็ต่ำ
ใช่
เวลาก็น่าจะได้
ใช่ เพราะมันเป็นคำที่ คือเราแค่เขาไม่เข้าใจคำว่าเครือข่ายอะค่ะ มันคือการใช้แรงทีม
ค่ะ
นั่นหมายความว่าเราไม่ได้ทำงานคนเดียว
อืม
มันเลยทำให้เราเฮ้ยเก็ตขึ้นมาเลยอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้ววันนั้นที่ตัดสินใจอะ เราตัดสินใจ เขาเรียกว่าอะไรคะ ตัดสินใจอยู่นานไหม?
เอาจริงๆต้องบอกว่าไม่นานเลยค่ะเพราะวันนี้สิ่งที่หนิงมองเห็นก็คือวันนี้เราต้องตัดสินใจลองทำดูก่อน
ค่ะ
แล้วจะไปต่อได้หรือไม่ได้เนี่ย
อา
ให้เราได้ทำให้ดีที่สุดแล้ว
ค่ะ อ๋อ แสดงว่าคุณหนิงก็เป็นประเภทว่าให้โอกาส
อืม ให้โอกาสตัวเองค่ะ
ให้โอกาสตัวเอง ให้โอกาสกับสิ่งที่เข้ามาในชีวิต
ใช่ ถูกต้อง
เราไม่ปิดโอกาส
ใช่ค่ะ
อะ ไหนขอเล่าให้ฟังหน่อยเถอะ โปรเจกต์เนี้ยคือของบริษัทอะไรคะ?
เป็นโปรเจกต์นะคะ ของบริษัท แอมวิช ยูนิเทค ค่ะ
ของบริษัท แอมวิช ยูนิเทค
ใช่
เคยเห็นบ้างแวบๆ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลย
ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
<chuckles>
ไม่เคยได้ยินมาก่อนจริงๆค่ะ
เออ แต่ยอมดูที่ผลลัพธ์
ใช่ ดูที่ผลลัพธ์ พอพอเพื่อนมาเล่าว่าสามารถจับเงินหลักแสนได้ภายในเดือนแรก
โอ้โฮ ภายในเดือนแรกด้วย คุณหนิง
ใช่
เคยคิดไหมว่าจะโดนเขาหลอกเนี่ย
ก็คือเราก็ดูความน่าเชื่อถือด้วยเราก็ดูความน่าเชื่อถือว่า
<chuckles>
เฮ้ย มีที่มาที่ไปไหม
ค่ะ
เรามีการจดทะเบียนไหม ถูกต้องตามกฎหมายไหม
อาเราก็ไปเช็กเลยบริษัทนี้ถูกต้องไหม
ใช่ถูกต้องค่ะ
โอ้โฮ ตามสไตล์ผู้หญิงเก่งที่ผ่านมา
อ่า
ผ่านงานมาเยอะว่าแบบฉันจะต้องไม่โดน
ใช่ ใช่
หลอกใช่ไหมอา
ใช่
พอเราไปเช็กมาแล้ว ถูกต้อง
ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
ค่ะ
มี มีทุกอย่างรองรับ มีสินค้าที่เป็นเกรดพรีเมียม และที่สำคัญนะ
ค่ะ
การตลาดนะคะ ทำไมหนิงถึงเชื่อ เพราะการตลาดก็คือมีดารา ระดับ เอ่อ นางสาวไทย
อ๋อ
ระดับแบบนางเอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาเป็น
อืม
เอ่อ brand ambassador ให้
แบบ
เลยทำให้หนิงอะรู้สึกว่า
อ๋อ
เฮ้ย คือวันนี้คนธรรมดาอย่างเราอะคงไม่โดนหลอก
ค่ะ
ถ้าโดนหลอกต้องเป็นระดับดาราเหล่านั้นมากกว่า
เออนะ คือกำลังจะบอกว่าคนที่มาเป็น Brand Ambassador อะ
ใช่
ก็ไม่ได้รับงานแบบว่าอะไรก็ได้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ คุณหนิงก็เลยวิเคราะห์แล้วก็มั่นใจ
ใช่แล้ว ถูกต้อง
ในบริษัทว่า เออ ถ้าเกิดเขากล้า เราก็ควรกล้าบ้าง
ถูกต้องค่ะ
<chuckles> อย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ
ค่ะ แล้วพอเรากล้าเป็นไงคะเดือนแรก
พอเราตัดสินใจเข้ามาทำหลังจากที่เราศึกษาแล้วนะคะเราใช้เวลาแค่หนึ่งเดือนนะคะมีรายได้เทียบเท่างานประจำคือ
ค่ะ ค่ะ
ห้าหมื่น บาท
โหยคุณหนิงมั่วเปล่าเนี่ย อันนี้ต้องถามงี้ก่อนเลย
โห คือ แว็บแรกคิดเหมือนคุณนุกเลยมันจะเป็นไปได้ยังไงแต่เราทำตามระบบอะค่ะแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงมีเงินเข้าบัญชีจริงๆเดือนแรกรายได้ห้าหมื่น
อืม ใช่ ค่ะ
ค่ะเดือนที่สองก็จับจบรายได้ หนึ่งแสน บาท
ได้เลย
ได้เลยค่ะเป็นเงินสดๆเลยเข้าบัญชี
ยากหรือเปล่า เพราะ ไม่ต้องบอกว่าเป็นเพราะว่าคุณหนิงอ่ะเก่ง เป็นเพราะว่ามีคนรู้จักเยอะเป็นเพราะว่าสวยแบบนี้ก็เลยได้อย่างงี้ใช่ไหมอ่ะ
อืม คือหลายๆคนคิดแบบนั้นเลยค่ะแต่ในความความเป็นจริงอะค่ะในธุรกิจแอมวิทมีแพลตฟอร์ม
ค่ะ ค่ะ
ที่เราสามารถทำธุรกิจได้ง่ายขยายเครือข่ายได้ง่ายเป็นธุรกิจแนวใหม่ค่ะที่ใครๆก็ตอบรับอืมเพราะการจ่ายเงินเป็นรายวินาทีถามว่าหนึ่งชวนคนเยอะไหมเอาจริงชวนแค่หลักสิบคนเท่านั้น
ค่ะ อืม ค่ะ แค่หลักสิบคน คือเราไม่ต้องไปเลยนะ
ใช่
ตื้อง้อขอขาย
ขอขายใช่หลักสิบคนเนี่ยไม่ได้ตอบรับทุกคนด้วยนะคะที่ได้รายได้ห้าหมื่น
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
คือหมายความว่าถ้าเราใส่แรงถูกที่
ถูกต้อง
ใช่ไหมคะเราผลลัพธ์ของเราเนี่ยมันจะมาทวีคูณ
ถูกต้องเลยค่ะ ถูกต้อง
สำหรับธุรกิจนี้ และเขามีจุดเด่นที่ต่างจากธุรกิจอื่นยังไง อ่าไหนลองสรุปให้ฟังเป็นข้อๆหน่อยสิ
จุดเด่นของธุรกิจนี้นะคะเป็นอีคอมเมิร์ซแฟรนไชส์เน้นการขยายผ่านมือถือ
ค่ะ ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็คือ Amwish เนี่ยเขาเป็น e-commerce แฟรนไชส์อย่างที่เราเคยออนไลน์มาเหมือนกันน่ะ
ใช่ ใช่ใช่แต่ไม่ต้องสต็อกแพ็คส่ง
ใช่ไหม อ๋อ
เราเนี่ยลงทุนเพื่อเป็นเอ่อเป็นนักการตลาดนะคะให้กับบริษัทไม่ใช่เป็นตัวแทนขายให้กับบริษัท
โอเค โอเค เราจะต้องแยกก่อน ถ้าขายคุณก็ต้องทำเหมือนออนไลน์ที่คุณหนิงเคยทำมา
ทั่วไปที่เคยทำ
แพ็ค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 เอาของมาสต็อกสต็อกสต็อก อันนี้คือตัวแทนขาย แต่ว่าบริษัทนี้ไม่ใช่
ใช่ค่ะ ไม่ใช่
ให้เราวางแผน
ใช่ค่ะ
ว่าเราจะไปยังไง
ใช่ว่าเราอยากมีรายได้เท่าไหร่แล้วเราก็อยากจะจับมือร่วมโปรเจกต์กับเขาว่าเป็นตำแหน่งแพ็กเกจอะไร
ค่ะ อืม แล้วเราก็ไปตรงนั้นเพื่อให้ถึง
ใช่ค่ะ
แล้วมันยากไหมคะ เขามีระบบอะไรที่รองรับไหมอะ
อืมถ้าบอกว่ายากต้องบอกว่าคนอย่างหนิงทำไม่ได้แน่นอนเพราะเราไม่เคยจับ
ไม่จริง คุณหนิงเป็นคนเก่ง
<laughs> เราเคยเก่งในงานที่เราเคยทำมาตลอดชีวิตอะค่ะก็คือการเป็นผู้จัดการแต่ในงานอื่นหรือเรียกว่างานเครือข่ายอะหนิงไม่เคยจับมาก่อนเพราะฉะนั้นนะคะถ้าหนิงทำได้ทุกคนทำได้เพราะเรามีระบบอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ที่บอกเลยว่าถ้าคุณตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจอะ step ที่หนึ่ง สอง สามคุณต้องทำอะไรแล้วคุณแค่เดินตามคนที่เขาทำมาก่อนเท่านั้นเอง
อ๋อ มันง่ายขนาดนั้นเลย
ใช่จะบอกว่าง่ายทั้งหมดก็ไม่ใช่แต่แค่บอกว่าแค่คุณรู้อะค่ะรู้ระบบในการทำงานคุณก็สามารถประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก
อา อืมค่ะ คือง่ายๆว่าคุณหญิงกำลังจะบอกว่าเดินให้มันถูกทางซะ
ถูกต้อง
<laughs> อย่าไปนอกลู่นอกทางอย่าไปคิดอะไร
ใช่แล้ว
เอาจุดเด่นของเขานอกจากเป็น อีคอมเมิร์ซ มีอะไรอีกไหมคะ
จ่ายเงินเป็นรายวินาทีค่ะ
จ่ายเงินเป็นรายวินาที แล้ว นอกจากว่าเอาง่ายๆว่าเป็น อีคอมเมิร์ซ ที่คุณได้รับเงินจริง อันนี้ถือว่าเป็นเป็นข้อดีหลักๆของ แอมวิชเลย
ใช่
ที่แตกต่างจากอันอื่นใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเราเคยศึกษาอันอื่นไหมว่าเป็นยังไงบ้าง
คือธุรกิจอื่นที่ศึกษาก่อนที่จะเข้ามาตรงนี้นะคะก็เขาไม่ได้มีระบบในการที่ทำผ่านมือถือได้
ค่ะ ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ คำว่าเราอยู่ที่บ้านแล้วสามารถเนี่ยคุยโปรเจกต์และจบโปรเจกต์ในมือถือยังไม่เคยเจอ
อืม ค่ะ อ๋อ
และการจ่ายเงินแบบเรียลไทม์อะค่ะ
ค่ะ
คุยปุ๊บคีย์ใบสมัครปั๊บเงินเข้าปุ๊บเอาจริงๆสองปีที่แล้วนี่ยังไม่เจอเลยค่ะไม่เคยเห็นมีที่นี่ที่แรกที่เราเดินเข้ามาจับ
อ๋อ ค่ะ แล้วเรามีเวลาดูแลลูกเหรอคะ ในเมื่อเราก็ต้องยุ่งอยู่กับมือถือ
ธุรกิจนี้สามารถแบ่งเวลาได้แล้วส่งต่อความสำเร็จให้ให้บุคคลอื่นได้อะค่ะวันนี้รายได้ที่มาเนี่ยไม่ได้มาจากการที่เราต้องทำเองทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
แต่มาจากการที่เราส่งต่อวิธีการให้ทีมงานของเราทำได้เหมือนเราเพราะฉะนั้นในทีในระบบของหนิงก็จะมีหนิงหนึ่งหนิงสองหนิงสามทำเหมือนเหมือนกันหมดเลยค่ะแล้วรายได้ก็เพิ่มเป็นทวีคูณ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ คุณหญิงจริงๆเขาขายอะไรอ่ะ เขามีผลิตภัณฑ์ไหมเนี่ย คุยกันมาตั้งนาน เออ
ดูเหมือนว่าวันนี้เงินจ่ายเร็วจ่ายแรงเนี่ยเงินมันได้มายังไงวันนี้ค่ะบริษัทของบริษัทแอมบิทของเราค่ะก็มีผลิตภัณฑ์ที่ต้องบอกว่าเป็นสินค้าเกรดพรีเมียมที่ดูแลสุขภาพในเชิงลึกนะคะคำว่าเชิงลึกเนี่ยดูแลถึงระดับเซลล์ระดับเลือดดูแลทั้งกับคนที่ต้องการสุขภาพและต้องการความสวยความงาม
ใช่ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ก็คือเขาไม่ได้ขายแค่ระบบ
ใช่
อ่ะพูดอย่างนี้
เราก็มีสินค้าเป็นตัวขับเคลื่อนด้วยซึ่งสินค้าที่มาขับเคลื่อนเนี่ยก็ไม่ใช่สินค้าที่ธรรมดาที่มีขายตามท้องตลาดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เป็นสินค้าเกรดพรีเมียมมีแลบวิจัยรองรับด้วย
คุณหญิงถามจริงในฐานะที่ขายสินค้าในกระแสอะ
ค่ะ
สินค้าเขาจะเป็นสินค้าในกระแสเปล่า ที่แบบเสร็จแล้วมันก็จะแบบต้องสต็อกไว้อะไรอย่างเงี้ย
คือ คือจริงๆอะค่ะตอนแรกเราก็มองว่าเฮ้ยสินค้าแบบนี้เป็นสินค้าในกระแสไหมแต่ต้องบอกว่าพอเรามาดูสินค้าของเราอะถ้าเป็นสินค้าในกระแสเราต้องบอกว่าน่าจะเป็นสินค้าที่ล้ำกระแสมากๆเลยเพราะว่าเป็นสินค้าที่นวัตกรรมที่ในท้องตลาดต้องบอกว่าคำว่าพรีเมียมอะค่ะมีน้อยแล้วสินค้าแต่ละแต่ละ
อ๋อ ค่ะ อืม
item ที่บริษัทนำเข้ามาใช้อะค่ะต้องบอกว่าก็ไม่มีขายทั่วไปด้วยดีลตรงมาจากต่างประเทศเลย
คือจะบอกว่าสินค้าก็เป็นเอกลักษณ์
มากค่ะ
เป็นของเขา แล้วก็ถ้าเกิดใครที่กำลังจะกังวลว่า
ใช่
เขาเรียกอะไรคะ เป็นสินค้าในกระแสเดี๋ยวก็ขายไม่ได้ รายได้ลด ก็ไม่ต้องกังวลอีก
อืม ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ
เพราะของเขาล้ำ
ใช่ค่ะล้ำล้ำสมัยค่ะ
ล้ำสมัย โอ้โหคุณ
ใช่ตอบโจทย์ตอบโจทย์ผู้บริโภคจริงนะคะมากกว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อืม
ตั้งแต่หนิงทำมาคือเห็นผลลัพธ์ชัดเจนทั้งเรื่องความสวยความงามแล้วก็สุขภาพเลยค่ะ
อ่ะ ไหนๆก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนแล้วในชีวิตของคุณหญิงล่ะคะเปลี่ยนไปยังไงบ้างผลลัพธ์ที่เราได้อ่ะ
ค่ะ ผลลัพธ์ต้องบอกว่าเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของรายได้จากคนที่เคยจับรายได้หลักหมื่นแล้วไม่มีเวลาเลยในงานประจำอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถมาจับรายได้นะคะก็เริ่มต้นที่หลักหมื่นหลักแสนแล้วปัจจุบันนะคะก็ใช้เวลาประมาณสองปีจับรายได้ที่เดือนละ
ค่ะ
สามแสน บาท
โอ้โห
อ่า สามแสน บาทต่อเดือนและที่สำคัญนะคะสิ่งที่เป็นความใฝ่ฝันของผู้หญิงคนหนึ่งเลยนะคะก็อยากจะมีรถหรูๆขับสักคันหนึ่ง
ค่ะ อ่าค่ะ
ก็ แอมวิทนะคะสามารถตอบโจทย์หนิงได้ให้หนิงค่ะสามารถซื้อรถหรูนะคะ
ค่ะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน ได้เป็นของขวัญให้กับตัวเอง
โอ้โฮ คุณหนิงไม่ธรรมดาเลยอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างงี้ต้องเรียกว่า เขาเรียกอะไรคะ ครอบครัวต้องภูมิใจมากแน่ ๆ เลย
ค่ะเขาก็ค่อนข้างภูมิใจเพราะเราก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งคนนะคะที่สามารถช่วย support ได้
ค่ะ แล้วตอนนี้ลูก ๆ เป็นไงบ้างคะ
ก็
สบาย
มีห้าขวบหนึ่งคนเนาะ
ค่ะ
อีกห้าขวบก็เราก็มีเวลาไปรับไปส่งเขาเนาะมีเวลาให้เขามากขึ้นแล้วก็อีกคนหนึ่งก็ยังอยู่ในท้อง
ค่ะ ยังอยู่ในท้อง โอ้โฮนี่ขนาดท้องยังสวยขนาดนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ
ได้คุณหนิงคะ แล้วคราวนี้ต้องถามนิดนึงว่า แต่ว่าสิ่งที่คุณหนิงพูดมาหลายคนอาจจะคิดอยู่ในใจว่าแบบมันไม่จริง และมีคำถามมากมาย คุณหนิงคิดว่าเราควรที่จะบอกเขายังไงบ้าง
คืออยากจะบอกว่าสุดท้ายอะค่ะถ้าวันนี้คุณต้องการผลลัพธ์ที่ดีกว่า
ค่ะ
คุณต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงวันนี้เรามีภาพลักษณ์ที่ชัดเจนเป็นบทพิสูจน์ให้คุณดูแล้วว่าจริงหรือไม่จริงแต่สุดท้ายถ้าคุณอยากได้เงินเข้ากระเป๋าจริงคุณต้องตัดสินใจทำจริงๆลงมือทำแล้วคุณจะรู้ว่ารายรับมันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า
ค่ะ อืม ค่ะ ซึ่งคุณหนิงคะ ในการที่เรากล้าจะไปบอกทุกคนว่าเป็นเครือข่ายอะ
ค่ะ
มัน มันเหมือนเราพอเราไปเจอคนที่แบบคิดว่าเครือข่ายเหรอใช่เหรอ
ค่ะ
อย่างเงี้ย
ค่ะ
คุณหนิงอยากจะบอกเขาว่าไงบ้าง
อยากจะบอกว่าวันนี้คือจริงๆแล้วว่าอยากให้คุณลองศึกษาข้อดีของคำว่าเครือข่ายคือวันนี้ค่ะส่วนใหญ่ที่คุณรู้จักเครือข่ายอาจจะเป็นเครือข่ายแบบเดิมๆหรือเครือข่ายที่เขาเล่ามาคุณยังไม่ได้ประสบมีประสบการณ์กับธุรกิจเครือข่ายจริงๆอยากให้คุณมาลองศึกษาค่ะมุมมองใหม่ๆในธุรกิจแล้ววันนี้แอมวิทคือธุรกิจเครือข่ายรูปแบบใหม่
อืม ค่ะ ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่ชอบทำงานอยู่ที่บ้านนะคะโดยไม่ต้องออกไปไหนและไม่ชอบสต็อกแพ็คส่งอะค่ะต้องบอกว่าแอมวิทตอบโจทย์มากๆเลย
ค่ะ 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 คุณหนิงแล้ว แอมวิช เนี่ยจริงๆเขาเหมาะกับคุณแม่บ้านอย่างเราๆมากน้อยแค่ไหน
คือต้องบอกว่า
ยากไหมอ่ะ พูดจริงๆนะ เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรคะ ลูกก็ต้องดู
ค่ะ
มันงานทำมันจะทำได้ไงคะ ในเมื่อต้องดูตลอดเวลาอย่างเงี้ย
อืม อ่าก็คือต้องบอกว่าด้วยความที่เรามีระบบอะค่ะแล้วใช้ระบบในการทำงาน
อืม ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเป็นการผ่อนแรงให้เราเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราใช้ระบบ แปดสิบ ค่ะที่เหลือคือแรงเรา
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราสามารถ
ค่ะ
manage เวลาได้โดยที่เราไม่ต้องออกจากบ้านไปทำงานทำงานอยู่ที่บ้านอยู่กับลูกได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ คราวนี้คุณหนิงเราเมื่อเราสำเร็จในระดับตอนนี้พอใจยัง
ก็ในระดับหนึ่งแต่เราคิดว่าเรายังสามารถเติบโตได้มากกว่านี้ค่ะ
ในระดับหนึ่ง อ่ะ เป้าหมายเราวางไว้ยังไงบ้าง
เป้าหมายสิ้นปีนี้นะคะจากรายได้ สามแสน ของเรานะคะก็อยากมีโอกาสนะคะเอ่อเป็นตำแหน่ง
ค่ะ
Double Diamond นะคะมีรายได้
ค่ะ
หกแสน บาทต่อเดือน
หกแสนบาทต่อเดือน
แล้วก็ปีหน้านะคะตั้งเป้าไว้ที่หนึ่งล้านบาทต่อเดือนค่ะ
แสดงว่าใกล้แล้วใช่ไหม
ก็ไม่ไม่นานแน่นอน
ไม่นาน โหขอเป็นกำลังใจให้เลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ค่ะก่อนที่เราจะหมดเวลาลงอยากให้คุณหนิงให้กำลังใจแม่ๆที่เขามีลูกแล้วก็เขาเรียกว่ายังต้องรับภาระ ต้องยอมรับนะคะพิษเศรษฐกิจ
ค่ะ
ทำให้หลายครอบครัว ต้องหันมาโฟกัส เรื่องของรายได้กันพอสมควร
ค่ะ
อยากให้คุณหนิงพูดอะไรเป็นข้อคิดแล้วก็ให้กำลังใจกับแม่ๆกันสักนิดนึงค่ะ
ก็อยากฝากถึงนะคะคุณแม่บ้านหลายๆท่านนะคะที่วันนี้คุณต้องการรายได้เพิ่มนะคะดึงศักยภาพของคุณออกมาใช้นะคะดึงความกล้าของคุณนะคะเพื่อคนที่คุณรักและคนในครอบครัวเลือกเครื่องมือที่ใช่ค่ะแล้วสำเร็จไปด้วยกันนะคะและหนิงเชื่อว่าวันนี้นะคะถ้าคุณต้องการรายได้แบบนั้นนะคะแอมวิทนะคะเป็นธุรกิจที่เหมาะสมกับคุณแม่ๆหลายๆคนค่ะ
คุณหนิงคะ ถ้าเกิดแม่แม่หรือไม่ใช่แม่ แต่ว่าสนใจที่เป็นผู้หญิงผู้ชายใครก็แล้วแต่ติดต่อคุณหนิงได้ทางช่องทางไหนบ้าง
ก็ต้องติดต่อได้ทางเบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ เก้า หก แปด สอง เก้า เก้า ห้า สี่ ห้า นะคะ หรือนะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะหม่ามีหนิงนะคะ เดี๋ยวยังไงก็มีข้างล่างให้อยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะจบเทปนี้ สรุปว่าลงทุนต่ำจริงไหม
ก็ลงทุนต่ำการันตีเลยค่ะ เริ่มต้นที่หลักพันสูงสุดที่หลักหมื่นเท่านั้น
แค่นั้น
แต่สามารถสร้างกำไรได้ไร้ขีดจำกัดค่ะ
อ่า โอเค สร้างความมั่นใจรับปากเลยนะว่าไม่ได้ต้องเอาเงินแสน มาเพื่อให้ได้เงินแสนนะ
ไม่มีแบบนั้นแน่นอนค่ะ
คุณผู้ชมคะ แล้ววันนี้นะคะ ดิฉันก็ได้พูดคุยกับผู้หญิงเก่งอีกหนึ่งท่านนะคะ วันนี้ค่ะคุณหนิงการันตีแล้วนะคะ ว่าใครที่กำลังมองหาธุรกิจที่ลงทุนต่ำแต่ว่ามีความมั่นคงผลลัพธ์ทวีคูณใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจก็ติดต่อมาที่คุณหนิงได้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เวลาหมดลงแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันและคุณหนิงค่ะ ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่เทปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ